Gossip Star บันเทิงวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปเก็บตกบรรยากาศโมเมนต์สุดอบอุ่นนะคะกับคนบันเทิงในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคมปีนี้กันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวสุดเซ็กซี่นะคะใบเตยอาสยามที่ได้หอบเงินปึกใหญ่กองโตไปให้กับคุณพ่อค่ะก็ทำเอาคุณพ่อเนี่ยยิ้มไม่หุบเลยนะคะซึ่งใบเตยก็ได้โพสต์โมเมนต์นี้ลงโซเชียลค่ะพร้อมกับแคปชั่นว่าเอาไปเป็นทุนการศึกษาให้เด็กๆของป๊าป๊านะ555รักป๊าป๊าที่สุดในโลกงานนี้นะคะก็มีแฟนๆที่ติดตามเนี่ยพากันกดไลค์ให้รัวๆเลยละค่ะ ด้านคู่ของดีเจเพชรจ้าวิเชียรนะคะกับนิวเคลียร์หรรษาถึงแม้ว่าจะจบความสัมพันธ์สามีภรรยากันไปแล้วนะคะแต่ก็ยังทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับลูกชายน้องไทก้าได้เป็นอย่างดีค่ะในวันพ่อปีนี้ก็มีโมเมนต์สุดอบอุ่นดีต่อใจนะคะเมื่อนิวเคลียร์ได้พาน้องไทก้านำพวงมาลัยไปกราบพี่เพชรจ้าค่ะซึ่งไฮไลท์ก็อยู่ตรงที่น้องไทก้าเนี่ยทิ้งตัวลงไปนอนราบกับพื้นนะคะเพื่อกราบเท้าคุณพ่อก่อนที่พ่อลูกเนี่ยจะหอมกันและกันค่ะ ส่วนคนบันเทิงที่ปีนี้ได้ทำหน้าที่พ่อเต็มตัวเป็นปีแรกนะคะเช่นกันกันตถาวรแล้วก็ณัฐเทพหัสดิน ณ อยุธยารวมถึงพี่โย่งอาร์มแชร์นะคะก็ได้โพสต์ภาพคู่กับลูกน้อยพร้อมกับบรรยายความในใจค่ะก็สัญญาว่าจะทำทุกอย่างให้ลูกมีความสุขท่ามกลางแฟนๆนะคะที่ได้เข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของคู่พ่อลูกค่ะ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่พ่อลูกปีนี้นะคะที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันก็ต้องขอให้ทุกครอบครัวมีความสุขมากๆด้วยนะคะ